เขามากับพอเลยเนาะค่ะ นี่ เห็ดระโงกขาวจ้า พู้นน่ะ โอ้สวยค่ะ โอ้ เห็ดผึ้งหวานดอกนี่แหม ป๊าด ดอกใหญ่ดอกงามคักพุ่น รวมกัน
ที่โทรไปได้เห็ดผึ้งหวานอยู่
ได้คือกันตัวนั้น เจ้าก็ได้คือกันเห็ดผึ้งหวานนั่น
สองดอก
เออ ได้อยู่
สาวเดือนเมื่อวานจะไปใส่นี่ให้สาวเดือน
หมู่บ้านหนูไปจ้าหมู่บ้านหนูไปชัยภูมิค่ะ
ได้เยอะบ่
ได้ผู้ละสองตา
เมื่อนี้คือบ่ไป
มื้อนี้เมื่อย ไกลแห้งโพด240 โล
จะมันนกเขาจะมาท่วงตากันเนาะ
สองใส่อู้มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะเห็ดผึ้งหวาน มันๆเด้อจ้า
จ้ามันมันจ้ามาแต่ทางไหนกันนี่จ้า มาแต่ทางไหนกัน
มาแต่บ้านดานที่คอยทักเจ้าเทื่อแรกที่ว่าฝนตกเทื่อนั่นน่ะนะ
โอ้
ส้มคอยคอมเมนต์ไปเจ้าก็บ่ตอบ
มันหลายหลาย <laughs> ว่าแม่นว่าบ่อยากตอบเด้อ
บ่ตอบคอยบ่เทื่อแต่ว่าสุสอนน่ะตอบอยู่
เจ้าซื้อจังไหน
สาสิธร
สศิธรภาษาอังกฤษ อ๋อ มันหลาย <laughs> หลายจังสิตอบไว้ ขอโทษได้หลายเด้อจ้า จ้า มันมันเด้อจ้า
เจ้าคือได้หลาย น้ำจากเขา ค่อยเว้าคือ เพิ่นว่าเห็ดละโงกกะมีแต่ไข่ทออัน ไข่ขี้ไก่เจียม หัวไข่หยัง ไข่ขี้ไก่เจียม
โอ้
ไข่ขี้ไก่เจียมนี่
ไข่ โอ้ย แต่มันเกิด
อยู่ในดิน เกิดบ่ได้ โอ้ ขาขาด เนาะค่ะ กะต่าเฮาก็เริ่มจะหมานแล้วเนาะค่ะ นี่เห็ดดอก งามอยู่เนาะค่ะ เห็ดไข่ นั่งเซาเมื่อย
เบิ่งนี่กันติ
ได้อยู่ ได้อยู่ดอกเว้ย พู้นน่ะ
หลาย กะต่าใหญ่
กะต่าใหญ่
ได้เห็ดหลายเด้อมื้อนี้แหม
ได้อยู่ดอก แต่ว่าเฮาเป็นเห็ดรวมนั่นล่ะ แม่น
รอบแรก เอ้า
เออ เอา
ได้หลาย
ยกแรก ได้อยู่ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง ไสล่ะ อยู่ไส อยู่ไส ตามหาพ้อแล้วล่ะติ มีได้นั่งเฝ้า ไสล่ะ มีลูบหัวลอยๆ อุ้ย บ่ได้ มีตามหาจนพ้ออีหลีวะ ลูบหัวลอยๆ เลยวะ เอาขุดขุด
ตามหาเธอ ตามหาเธอ
เออ ตามหาจนเจอค่ะ
ตามหาเธอ ตามหาเธอ ขาบ่ยาวเหรอวะเดือนนี้
เออ มันสิขาอ้วนๆ ตุ๊ก
เออ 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 ตามหาเธอ อ๋อ มันยาวอยู่เด้อเดือน ไหนล่ะ โอ้ย
เออ
ม่วนคักเด้อ
กันได้พ้อเห็ดน่ะ เพิ่นน่ะ กันเพิ่นได้เห็ดแม่เอ้ย พุ่น เพิ่นได้เห็ดน่ะ
ตามหาเธอ
พุ่น
จนเจอแล้ว โอ้ย เอาซ้ำนี่ก็พอหรอก
เอา
เอาหลายๆ เถาะ
แง่มีดลงไปตัดเสียบข้างล่าง
เออ โอ้ย โอ้ย มันคือยาวตายแม่มันแท้ล่ะ ว่าสิเอาน้อยๆ ไหม
เป็นขาอ้วน เอาลงเลย เอาเลย
เออ
โอ้ ขามันอ้วนอยู่
ไหนล่ะเดือน เอ๊ะ เอาซ้ำนี่
พุ่น โอ้ ขาอ้วนตุ๊กปุ๊กแล้วมันยาวนี่ เออ มันดำ
โอ้ย สากพ่อของดำ โอ้ย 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 เออ
ตามหาจนพ้อ
ตามหาเธอจนพ้อด้วย
เย้
เดือน
ว่ากันไปกันมา
อัน
ฮะ
เอาฟ้าวกินน้ำ
เนี่ย ฟ้าวคักสิ
เบิ่ง หมานอยู่
ตาเดือนนะ
คือกันนั่นล่ะ
เออ อย่าส้ม
พูดน่ะ
ส้มบ่เคยได้เห็ดยังไงเนาะ
หมาน หมานกันอยู่สุคนเลย สี่คน
โอ้ย ส้มบ่เคยได้เห็ดก็ได้เห็ด
อีกทีมหนึ่งกำลังออกมาค่ะ พุ่นน่ะ บุยบุย หมานบ่
ปานนัดกันเนาะ
ปานนัดกันดิ
พี่น้องเอ้ย บ่เอาเลย เอามาสี่คน
<laughs>
ไปทิ้งลูก
เว้ย เว้ย บ่แม่นว่าบ่ได้เด้อพุ้นน่ะ
บ่ได้เด้
พุ้น บ่ได้พะนา พะนา บ่ได้พะนา คักอยู่ดอก เบิ่งบ่ได้เห็ดอ่ะ คนบ่ได้เห็ด เว้ย ตาใหญ่ๆ เคืองตาเนาะ เบิ่ง ไปเบิ่ง หมานอยู่พุ้น หมานอยู่ค่ะ หมานกันทุกคน
ปิดไว้ยัง
เดี๋ยวปิด จะเพิ่งปิด จะเพิ่งปิด
โอ้ บ่ได้เลย
ของไผนี่ ยายจอม
ยายจอม
เลย
โอ้ย หมาน
ป๊าด ขานี่บ่เคยได้เห็ด เห็นบ่
นี่งามแล้วบัดนี้ ยายเขียวเด้อ
หมาน หมาน
ไปเห็ดขมต่อบ่เขาว่า
พุ้นน่ะ เฮ้ย
หมานไทยเบียด
หมานอีหลีว่ะ
มาก่อนสิ
พุ้น
เออ นี่เลย กลับแล้วครับ วันนี้ 5 ทุ่มแล้ว
มื้อนี้ก็พุ้นค่ะ
ไหวบ่ น้ำหนาว
กลับแล้ว
อยู่ไสเอ็ด
เห็ด
น้ำเขียว
หมานอีหลี